แร็คคูน โอ้ย ไอ้น้อยแม่ ไอ้น้อย ไอ้น้อยน้อยแม่ทำอะไรครับ ไอ้น้อยน้อยแม่ทำอะไรครับ ดูท่านอนสิ <laughs> ท่านอน ไอ้น้อยน้อยแม่นี่ อยู่ตัวเดียวเล่นตัวเดียว อยู่ในห้องตัวเดียว ลืมไปเลยนะ ว่าเป็นแมวนะ อยู่กับคน อยู่กับคน อยู่กับคนจนลืมไปว่าเป็นแมว ใช่ไหม ฮะ ทำท่าทำทางเหมือนคนไปแล้ว น้องแร็คคูนอ่ะ ดูนั่งดิ ชอบนอนหัวห้อย น้องแร็คคูนชอบนอนหัวห้อย เสียงพัดลมเข้าหรือเปล่านี่ ปิดพัดลมก่อน น้องแร็คคูน ดูนกบินอยู่ข้างนอก นกบินนอกหน้าต่าง เห็นไหม เห็นไหมครับ น่ะ <laughs> ดูท่าดิ นั่น นั่น รู้ภาษา รู้ภาษาเหมือนคนน้อยเลย ว้าว ไปไหนครับ กินข้าวหรือยัง มาหายายก่อน มาหายายก่อน ได้กินข้าวหรือยังวันนี้ เจนนี่ได้กินข้าวหรือยังครับ ขนนิ่มๆ น้องแมวแร็คคูน ไหน ใส่เอื้อมจะไปไหนเนี่ย จะออกไปนอกเหรอครับ ขนนิ่ม แร็คคูนแมวลาย นะ เสียงม่อนอีกแล้ว